เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวฝ่ายงานอินโดและแปซิฟิกเผยเป้าสหรัฐหาทางกระชับไทยคานอำนาจจีนรับช่วงตั้งรัฐบาลใหม่เปราะบางแต่หนุนประชาธิปไตยจากกรณีเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการได้มีการเปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทยและหากพรรคก้าวไกลได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็จะทำให้สหรัฐแทรกแซงได้ง่ายขึ้นโดยนโยบายด้านต่างประเทศของพรรคก้าวไกลเองโดยช่วงหนึ่งสนธิได้มีการกล่าวว่านโยบายต่างประเทศของพรรคก้าวไกลจะให้ประเทศไทยเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาแปลไทยเป็นไทยวันนี้พรรคก้าวไกลถ้าเป็นรัฐบาลก็จะให้ประเทศไทยเลือกอเมริกาคือถ้าอเมริกาจะทำอะไรกับจีนชักชวนประเทศไทยทำด้วยประเทศไทยก็พร้อมจะทำให้เหมือนอย่างที่สถานทูตอเมริกาประกาศออกมาว่าไม่เคยเข้ามาในประเทศไทยถ้าไม่ได้รับเชิญต้องปรึกษาหารือรัฐบาลไทยทั้งนี้นายยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของอเมริกาและกระทรวงกลาโหมอเมริการะบุว่าประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศที่ต้องให้ความสำคัญสูงสุดรวมกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียและฟิลิปปินส์มีหนำซ้ำยังระบุว่าภูมิยุทธศาสตร์ของภูมิภาคอินโดและแปซิฟิกอเมริกาต้องสามารถเข้าถึงฐานทัพอากาศที่อู่ตะเภารวมทั้งท่าเรือน้ำลึกสัตหีบนี่คือคำพูดของอเมริกาเป็นช่องทางที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการวางกองกำลังของกองกำลังสหรัฐรวมทั้งมีรายงานระบุว่าอเมริกาพึงพอใจในการแบ่งปันข้อมูลความลับกับประเทศไทยล่าสุดวันนี้ 7 มิถุนายน 2566 สำนักข่าวรอยเตอร์ได้มีการรายงานว่าเป้าหมายของสหรัฐคือจะสนับสนุนรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพมีเสถียรภาพในประเทศไทยโดยเคิร์ต แคมเบลเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวฝ่ายประสานงานด้านอินโดและแปซิฟิกพูดถึงประเทศไทยในงานเสวนาที่สถาบันฮัสซันเมื่อวานนี้ว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับสถานการณ์การเมืองที่เปราะบางภายหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงในเดือนที่แล้วและเป้าหมายของสหรัฐคือการสนับสนุนรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพและมีเสถียรภาพสหรัฐจับตาการเลือกตั้งในประเทศไทยแบบเกาะติดมาโดยตลอดและมองว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในสถานะที่เปราะบางโดยเฉพาะในช่วงของการตั้งรัฐบาลชุดใหม่สหรัฐกำลังหาทางกระชับความสัมพันธ์กับประเทศพันธมิตรและประเทศที่เป็นหุ้นส่วนในภูมิภาคเอเชียโดยมีเป้าหมายที่จะคานอำนาจของจีนที่กำลังแผ่อิทธิพลในภูมิภาคนี้และสหรัฐต้องการรักษาความสัมพันธ์ในระดับทวิภาคีที่แข็งแกร่งกับประเทศไทยซึ่งเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญาที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในภูมิภาคนี้แม้บริษัทเอกชนจำนวนมากจะเข้าลงทุนในประเทศไทยแต่สหรัฐก็มีโครงการทางทหารที่แข็งแกร่งและมีความร่วมมือกับกองทัพไทยทั้งนี้ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าที่ผ่านมาการเมืองของไทยไร้เสถียรภาพและมีความซับซ้อนดังนั้นเป้าหมายของสหรัฐคือสนับสนุนรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพและเสถียรภาพในประเทศไทยโดยสหรัฐจะร่วมงานกับรัฐบาลไทยนับจากนี้เป็นต้นไป